พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2568 คืออย่างนี้เรื่องของสุขภาพก็บอกกันสั้นๆสัก1 นาที บอกว่าเบต้าวันเนี่ยคือสารสกัดจากเบต้ากลูแคน ไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยมันได้รับการรับรองหรือว่าผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกที่ตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาและมหาลัยอีกหลายมหาลัยที่ยืนยันเรื่องของเบต้ากลูแคนเรื่องของคุณสมบัติ เกี่ยวกับเบต้ากลูแคนว่ามันสร้างภูมิต้านทานไอ้คนเราเนี่ยภูมิต้านทานดีถ้ารับประทานไปแล้วภูมิต้านทานดี มันก็ป่วยไข้ยาก นอกจากนั้นที่สำคัญคืออะไรครับมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตคือ killer cell รับประทานเบต้ากลูแคนไปแล้วเนี่ยมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตไอ้เซลล์เพชฌฆาตมันจะลอยอยู่ในร่างกาย อะไรที่แปลกปลอมมามันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิต ไม่มีครับ ในโลกนี้ไม่มีนอกจากในเบต้ากลูแคน ผมไม่ได้เอามาโฆษณานี่คือผลงานทางวิชาการที่ออกมาบอกกล่าวเล่าสิบให้ได้ฟังกัน แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาวไทยซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินยังยืนยันชัดเจนไว้ในตำรา เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกนี่ครับ ศูนย์ หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย เนี่ยผมก็ไปซื้อมา อ่าน คือมันเป็นผลงานของเบต้ากลูแคนทั้งนั้นตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่าไอ้เบต้าวันเนี่ย มันเป็นยี่ห้อส่วนเบต้ากลูแคนมันชื่อสารอาหาร ก็เอาเบต้ากลูแคนมาผสมวิตามินขออนุญาตอย.ปีนี้ฉลองปีที่ 11 แล้วก็ขออนุญาตอย.แล้วยังขออนุญาตโฆษณาด้วย ที่เขาเรียกว่าใบคอ อย.อนุญาตให้โฆษณา ก็ต้องพูดตามใบอนุญาตของคอ นะบอกว่าเบต้าวัน สารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซี โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วครับ แค่นี้ก็รู้แล้วซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ซื้อทีละ2คราวหน้าก็ได้แถมซื้อทีละขวดไม่มีโปรครับ ไม่มีโปรเอ้า หมดเวลาไปแค่2นาที อยากจะรู้รายละเอียดตอนท้ายรายการนะครับตอนท้ายรายการเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ผลงานทางวิชาการของมหาลัยต่างๆและรายละเอียดที่เอามาเล่าให้ท่านฟัง โทรศัพท์ไปหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างอะ โทรศัพท์ไปได้ วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้กริปเพน เครื่องบินรบกริปเพน พยัคฆ์เวหา บางคนเขาก็เรียกว่าฉลามแห่งอันดามัน แต่ผมใช้คำว่าพยัคฆ์เวหา ทหารเขมร 4,000 ศพ พยัคฆ์เวหา ทหารเขมร 4,000 ศพ มันเลยทำให้ไทยเนี่ยเป็นมหาอำนาจการรบแห่งเอเชีย ถามว่ามันจริงไหมไอ้ 4,000 ศพเนี่ย รัฐบาลกัมพูชาไม่พูดครับ เงียบกริบ แต่ข่าวนี้มันรั่วมาจากสมรังสี กลุ่มฝ่ายค้านที่ออกมาแฉว่า ทหารหายไปประมาณสัก 4,000 เขาใช้ทหารแสนกว่าคนนะครับ แสนกว่าคน ทีนี้ของเราที่ชนะเนี่ย ก็ด้วยทหาร ภาคสองที่ได้รับความร่วมมือจากทหารหลายหน่วยต่างๆและที่สำคัญคือกองทัพอากาศ ที่ใช้ F-16 และกริปเพนเนี่ยมันเป็นการรบครั้งแรกของโลก ที่ประเทศไทย เอาไปทิ้งระเบิดในเขมร เป็นเครื่องบินขับไล่ล้ำสุดยอดครับ ทีนี้ไอ้กริปเพนเนี่ยนะ ที่เขาเรียกเครื่องบินขับไล่ ที่ล้ำสมัยทันสมัย แล้วก็ใช้งานสู้รบได้จริงเป็นครั้งแรกของโลกนะที่ประเทศไทย อันนี้ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลย จนทำให้ฐานที่มั่น ของทหารกัมพูชาแหลกลานไปหมด ไอ้กริปเพนเนี่ยมันเพิ่งบินเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม กองทัพอากาศได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่โดยการนำเครื่องบินขับไล่ มันชื่อ JAS 39 กริปเพน หรือที่รู้จักกันในนามกริปเพน ฉายา ฉลามอันดามัน แต่ผมเรียกมันว่าพยัคฆ์เวหา มันออกปฏิบัติการโจมตีทางอากาศนี่ครั้งแรกของโลก ที่บริเวณยุทธภูมิภูมะเขือ และปราสาทตาเมือนธม เพื่อตอบโต้การสกัดกั้นการใช้อาวุธวิถีโค้งของทหารเขมร ที่พยายามจะรุกรานแผ่นดินไทย ทีนี้กองทัพอากาศเนี่ย เขาจะส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 2 ลำ ท่านคงเห็นแล้วตามจอ ในสื่อโซเชียล นอกจาก F-16 2 ลำ ยังมีเครื่องบินกริปเพนอีก2ลำ มีผู้หญิงขับด้วยนะ นักบินหญิงด้วย ไม่ธรรมดา กล้าหาญชาญชัยมาก นะเข้าไปทำการโจมตีเป้าหมายฝ่ายตรงข้าม เพื่อ ยึดพื้นที่ของไทยที่มันยึดไป เข้าไปโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ระบุว่าไอ้ตรงไหนเป็นที่ตั้งปืนใหญ่ของมันตรงไหนเป็นที่ตั้งอาวุธ วิถีโค้ง ที่มันใช้ยิงเข้ามาฝั่งไทย โดยภารกิจของกริปเพนเนี่ย ก็ดำเนินไปอย่างโอ้โหแม่นยำมาก ทั้งแม่นยำทั้งรวดเร็ว เป้าหมายถูกทำลายเรียบร้อยครับและ เครื่องบินทั้งหมดก็กลับฐานได้ กลับสนามบินได้อย่างปลอดภัย นี่คือครั้งแรกที่กริปเพนถูกใช้ในภารกิจการสู้รบจริงๆพร้อมการปลดปล่อยอาวุธต่อเป้าหมายซึ่งแตกต่างจากภารกิจในอดีต เช่นสมัยก่อนเนี่ยเขาลาดตระเวนทางอากาศ อย่างเช่นในทะเลบอลติกโดยกองทัพอากาศสวีเดนหรือการเฝ้าระวังน่านฟ้าในลิเบีย ที่ไม่ได้มีการยิงอาวุธจริงในสถานที่การรบเหมือนกับตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกของโลกนะกริปเพนเนี่ยกริปเพนมันมีจุดเด่นทางเทคโนโลยี ถามว่าระบบเทคโนโลยีมันมีจุดเด่นยังไงอย่างเช่นเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบด้วยกันเอง ศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินกองทัพเรือ ของไทยเนี่ยแบบเรียลไทม์ มันก็ทำให้สามารถ แบ่งปันเป้าหมายประเมินภัยคุกคาม และวางแผนการโจมตีประสานงานได้อย่างแม่นยำครับ ไม่ธรรมดาเลยได้อย่างแม่นยำฉะนั้นหัวใจในการพัฒนารูปแบบสงครามเนี่ย ของกองทัพไทยเนี่ยมันล้ำหน้าไปมาก เพราะว่า อย่างเรดาร์เนี่ยติดตั้งเรดาร์ รุ่นปรับปรุงหรือเรดาร์รุ่นใหม่ แล้วก็ในกริปเพนเนี่ยมันก็จะมีการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลสูงสุดกว่าตั้ง200กิโลเมตรนะ แล้วมันติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันทั้งทางอากาศก็ดีภาคพื้นก็ดีทางทะเลก็ดีทุกสภาพอากาศกริปเพนไม่กลัวเลย มันโจมตีได้ก่อนที่เป้าหมายจะตรวจพบ ตัวมันซะอีก ทีนี้ มันยิงได้ไกล ขีปนาวุธทางอากาศตัวนี้ มันยิงได้ระยะไกลยิงเป้าหมายได้ไกลกว่า150กิโลเมตร ความแม่นยำสูง พร้อมระบบเรดาร์ควบคุมตัวเอง ด้วยเรดาร์ เรียกว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติที่ช่วยนักบิน ในการขับไล่ ศัตรูและก็ตัดสินใจแบบชนิดที่เรียกว่า ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นนะครับ นี่คือ ย่อๆที่ผมมาเล่าให้ฟัง คือจริงๆแล้วเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยเขาจัดหนัก โดยเครื่องบิน F-16 และกับกริฟเฟนเนี่ยนะกับกริฟเฟนเนี่ยมาถล่มกัมพูชา2แนวรบที่ภูมะเขือกตาเมืองธม คือกองทัพอากาศเนี่ย เขาสามารถใช้ไอ้สองเครื่องบินอย่างที่ผมบอก ถ้าพบอาวุธวิถีโค้งที่ไหน นะปืนใหญ่จอที่จะส่อง ภูมะเขือก็ดีตาปราสาทตาเมืองธมก็ดี ก็ไอ้นี่แหละครับ ไอ้นี่แหละครับ ที่มันสุดยอด มันเป็นประวัติศาสตร์ของโลกนะวันนี้แล้วว่ากริปเพนเนี่ย มันสามารถช่วยเราได้ ทีนี้ เรื่องของสงคราม เรื่องของการกระทบกระทั่งกันชายแดน จะตายพันศพร้อยศพ หรือ 4,000 ศพอย่างที่ฝ่ายค้านบอก ไม่มีใครรู้ได้ รัฐบาลก็กำลังนับศพทหารอยู่ แต่สิ่งที่ทหารไทยไม่ทำคือไม่ยิงราษฎร ไม่ยิงพลเรือนไม่ทำร้ายพลเรือน เหมือนกับไอ้ขแม ที่มันส่องปืนใหญ่มันส่องปืนของมันเนี่ย มาทำร้ายราษฎรไทยจนเดสมอเล่ไปตั้งเป็นสิบสิบ ต้องเอาแม่งขึ้นศาลโลก ต้องเอาขึ้นศาลอาชญากรรมสงคราม นี่คือความหวังของคนไทย ที่ต้องเห็นไอ้สองพ่อลูกโดยเฉพาะไอ้วุ้นเส้นเนี่ยไอ้สมเด็จวุ้นเส้นเนี่ย ขึ้นศาลโลก ทีนี้ มาดูบ้านเราการเมืองบ้านเรา นายกรัฐมนตรีก็ดี หรือว่าเสมียนนายกก็ดีสทรก็ดี เวลานี้มันเหมือนกับเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีเว้ย คือคนมองอย่างนี้ ไปทางไหนก็มีคนด่าว่าขายชาติ มีคนด่าครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นทำให้เกิดการสูญเสียนี่ มันก็คือปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเพราะอะไร เพราะสองพ่อลูกสองตระกูล สองตระกูล คุณจะต้องรับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนครั้งนี้ ต้องรับผิดชอบ แมว วันนี้คุณเป็นนักโทษคดี ทุจริต คุณเป็นนักโทษคดี112ฮุนเซน คุณเป็นนักโทษ เป็นทรราช ของโลก เป็นทรราชชาวเขมรที่เป็นอาชญากรสงคราม ที่ก่ออาชญากรรมต่อมนุษย์ เป็นการก่อสงครามคราวนี้ โดยที่เขมรเองเนี่ย มีเจตนามุ่งจะโจมตีพลเรือนในดินแดนไทยเป็นหลัก ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บล้มตาย และหลายจังหวัดนับล้านคนต้องอพยพ ภัยสงครามจากบ้านเรือนของตัวเองไปอยู่ที่ศูนย์อพยพ ไม่ต่ำกว่าเกือบ 200,000 คน เพราะอะไรครับ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูล ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนในแหล่งปิโตรเลียมที่บริเวณเกาะกูดจังหวัดตราด มูลค่า กว่า 20 ล้านล้านบาท รวมทั้ง casino ธุรกิจ บ่อนการพนัน รวมทั้งการพนัน online ซึ่งมันส่งผลให้รัฐบาลไทยเนี่ยกลายเป็นรัฐบาลหน่อมแนมรัฐบาลหมดปัญญารัฐบาลไร้สมรรถภาพ ไร้สมรรถภาพ แล้วยิ่งเรามีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร ยังเป็นคนที่ไร้ภาวะผู้นำขาดสติปัญญา นะการเจรจาอะไรกับเขมร ก็เสียเปรียบเขา เสียเปรียบเขา ผมก็ไม่รู้ว่าเธอจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหาศากอะไร เรื่องของสงครามคราวนี้การโจมตีกันคราวนี้การทะเลาะเบาะแว้งกันคราวนี้ มันเริ่มกันตั้งแต่หลังต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งฝ่ายเขมรเนี่ย มันเริ่มแสดงพฤติกรรมเชิงเขาเรียกเชิงสัญลักษณ์ ขึ้นไปร้องเพลงชาติบนปราสาทตาเมือนธมอำเภอประดงดงรักที่จังหวัดสุรินทร์ ถึงขนาดไหนครับ ถึงขนาด นายพลของกัมพูชา เสือกนำคณะแม่บ้าน30 คนขึ้นไปทำกิจกรรม เป็นกิจกรรมเชิงข่มขู่ พูดเป็นภาษาไทยและภาษาเขมร กับทหารไทยบอกว่า กูห้าม ทหารไทยเหยียบพื้นที่นี้แม้แต่ก้าวเดียว ถ้ามึงเหยียบ กูจะยิงให้ดิ้นเลย หลังจากนั้น พวกมันก็ไปเผาศาลาตรีมุขที่ช่องบก อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจำได้ไหม นี่คือการรุกล้ำอธิปไตย แล้วมันก็ไปขุดสนามเพาะ ที่ช่องบก มันก็เริ่มมีการปะทะกับทหารไทยจนกระทั่งทหารไทยเหยียบกับระเบิด ถึง2 ครั้ง ก่อนที่เขมรจะเปิดฉาก โจมตี ซึ่ง ก็คือสงครามเริ่มทำสงคราม เป้าหมายของมัน ไม่ได้ยิงทหาร ไม่กล้าสู้กับทหารแต่มันยิงพลเรือน มันยิงไปที่ร้านสะดวกซื้อมันยิงไปที่ โรงพยาบาลและยิงไปที่ชุมชนตลาดต่างๆมันเริ่มเมื่อวันที่24กรกฎาคมนะ ท่านทั้งหลาย จำไม่ได้ผมจะย้ำให้ฟังกัน ทีนี้ การนำไปสู่สงครามคราวนี้ ทักษิณกับฮุนเซนมันก็เพื่อนกัน ทักษิณมันไปพูดที่งานครบรอบ25ปีของ The Nation เมื่อวันที่30พฤษภาคม แล้วมันก็ออกมาพูดยืนยันว่า กรณีความขัดแย้งทางทหารที่เกิดขึ้นบริเวณช่องบกอะ ยุติลงแล้วเห็นไหมมันพูดอย่างนี้นะยุติลงแล้ว เพราะผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมันอ้างงี้ สามารถคุยกันรู้เรื่องประกอบกับความสัมพันธ์ทางทหารก็มีความสัมพันธ์อันดีเหมือนกัน และเรื่องที่มันเกิดเป็นเพียงการกระทบกระทั่งในพื้นที่ของทหารชั้นผู้น้อยเท่านั้น เห็นไหม เห็นไหม มันพูดอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ทหารไทยตายใจว่าเขาไม่รบกับคุณเขาไม่รบกับทหาร นะ เพราะ ตระกูลนี้ เขาอยู่ตรงข้ามกับทหารที่เขาบอกว่า แม่ทัพภาคสองไม่ใช่พวกเราไง คือในแมวเนี่ย เขาพูดด้วยความมั่นใจ ว่า รัฐบาลพนมเปญรัฐบาล ไทยเนี่ยสามารถจะคุยกันได้ตลอดเพราะโทรศัพท์คุยกันบ่อย คบกันมา 20-30 ปี ไอ้แมวมันก็บอกว่า ผมกับท่านฮุนเซนคุยกันอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้มาเล่นละครกันถึงขนาดบอกว่า ไอ้ผู้นำเขมรน่ะมันไร้จริยธรรม คือมันเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วมันก็ด่ากันไปด่ากันมามันเป็นเรื่องธรรมดาของมันนะมันเล่นละครไง นะเล่นละคร แล้วมันก็เริ่มเติมเชื้อไฟเข้าไป จนเกิด ทำให้ทหารรุ่นทหารเด็กๆเขาไม่เข้าใจเขาถือว่ามันทะเลาะกันจริง ที่จริงมันไม่ทะเลาะกันหรอก มันไม่ทะเลาะกันหรอก มันแกล้งด่ากัน จนวันนี้ มันก็ดีกันแล้วโทรศัพท์คุยกันแล้วไง โทรศัพท์คุยกันแล้ว แล้วที่บอกว่าฮุนเซนหนีไปเกาหลี เป็นความจริง เป็นความจริงครับ ไปรักษาเมียหกล้มจริง หายแล้วบินชวาบมาปรากฏตัวที่มาเก๊า เพราะไอ้ก๊กอานรออยู่เจ้าเหวยรออยู่ มันไม่ไปสิงคโปร์อย่างที่สื่อบางสื่อออกมาพูดหรอกครับ ถามทำไมสิงคโปร์เขามีกฎหมายสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน ถ้าโดนตำรวจสากลจับ คุณเขาก็ต้องเอาตัวคุณไปที่ ศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะความผิดของไอ้ฮุนเซน หรือไอ้วุ้นเส้นก็คือความผิดฐานฟอกเงินนี่ความผิดแรกนะ ความผิดที่สองกำลังจะมาก็คือความผิด ฐาน เข่นฆ่า ฐานเข่นฆ่าประชาชน คือประชาชนคนไทย อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อคืนนี้ สงครามคราวนี้ เขมรเป็นคนก่อไอ้ฮุนเซนเป็นคนก่อ เป็นคนเริ่มต้นก่อน แต่ดีที่เรามีกองทัพไทยที่แข็งแกร่งและเหนือ สมรรถภาพเหนือกว่าเขมรหลายขุม คือเอางี้ ถ้ารบต่อไปความสูญเสียก็จะเกิดกับเขมร ของไทยสูญเสียน้อย แล้วถ้าไอ้ฮุนเซนมันยังอยู่ในเขมรไม่ว่าจะอยู่บ้านพักใหญ่มโหฬารคฤหาสน์ที่พนมเปญหรือคฤหาสน์ที่ จังหวัด กันดารของมัน ป่านนี้มันอาจจะถูก ไอ้กริปเพน จะถูกไอ้กริปเพนไอ้กริปเพนเนี่ย ถล่มตายห่าไปแล้วก็ได้ มันกลัวจัดมันปอดแหกมันถึงหนีออกต่างประเทศไปอยู่ในระยะนี้วันนี้ผมกลับมาแล้วนะ เพราะ เมื่อวานเขาเจรจากันแล้ว นะ เพราะเขาเองก็เป็นที่ปรึกษา ประธานอาเซียนในฮุนเซน นายทักษิณก็เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนเพราะ ไอ้อันวามันตั้งให้เป็นที่ปรึกษา นะ เขาคุยกันว่ายังไง จนกลายเป็น ดีลลับ หมาเกา 2 ทุ่มคืนนี้ผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง นะแต่ใครยังไม่หลับ 2 ทุ่มคืนนี้ นะ ดูรวมหัวทีวี ทีนี้กรรมเวรน่ะมันมีจริง การเจรจากันเมื่อวานเนี่ย ก็ เอาละเป็นไปด้วยดีก็อย่าไปรบกันเลยไม่มีอยากให้ใครได้สูญเสียหรอก ผมเอง ผมก็สงสารพี่น้องประชาชนที่ต้องสูญเสีย ญาติพี่น้อง ก็ต้องเสียใจ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย นะแต่นายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารหรือนายทักษิณไปเยี่ยม ก็ไปจัดงานวันเกิด Happy Birthday ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่กล้าเข้าไปชายแดนแล้วอยู่ห่างจากชายแดนไป100 กิโลเมตร นะ นางตะเล็ดแต่แต่ นายกก็ตะเล็ดแต่แต่ไปศูนย์อพยพ แล้วก็มาโพสต์ข้อความบอกว่านั่งอยู่ศูนย์ไหนอพยพที่ไหนมีประชาชนเท่าไหร่ กินอยู่ยังไง แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียคนเขาด่ากันทั้งเมือง เขาด่ากันทั้งเมือง เมื่อวานก็ไปจังหวัดน่าน นะกับชนน่านน้ำท่วมนะจังหวัดน่าน แล้วก็บอกสวัสดีค่ะ ที่ดิฉันได้มาพบกับพี่น้องชาวอีสาน คือคนเป็นนายกนะมันไม่รู้เลยหรือวะ ไม่รู้เลยหรือจังหวัดน่านไม่ใช่อีสานมันภาคเหนือ <laughs> คือพูดแล้วเชยอ่ะ สามีเป็นคนที่ไหน ทีแรกเรียก อำเภอขนอมเขาไม่ใช่อำเภอขนอม สามีเขาไม่ใช่อำเภอขนอมอำเภอขนอม กองไก่ถึงฮอนคู่มันท่องได้หรือเปล่า สูตรคูณแม่หนึ่งไอ้แม่สองถึงแม่12แล้วมันท่องได้ไหม เพลงชาติร้องได้จบไหมหรือเปล่านี่ยังสงสัยอยู่นะเนี่ย เอาเก็บความสงสัยไว้เจอเมื่อไหร่จะถามให้เมื่อนั้นแหละครับ อ่ะมาฟังรายละเอียดของเบต้ากลูแคนในทางวิชาการครับ สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ10 ปี ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์